สวัสดีครับ Channel ของเรายินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมารีวิวเกมแรกของเรา นั่นก็คือเกม Ghostrunner ซึ่งเป็นแบบ demo นะครับ ซึ่งจะวางแผนลงในปี สองพันยี่สิบ นี้ เป็นเกมแนว firstperson เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ
You're alive. Can you hear me? They are already looking for you. Relax. Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here. It'll have to suffice for now. The rebels have started the uprising. The fighting's still far away.
A trespasser spotted at Metro Station.
This is bad. You'll have to fight your way out of here. The air ducts lead to another sector.
Air ducts.
Careful now. They'll be waiting for you. Initiating the sensory boost.
ส่วนของ story ที่ผมอ่านมาคร่าวๆ
Focus.
ตัวเกมจะเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากที่โลกเกิดหายนะ
Don't stay focused.
ซึ่งเหลือแค่ที่มั่นสุดท้ายของมนุษยชาติ ในหอคอยที่สร้างขึ้นโดย
And go for the kill.
The Architect
Well done, but you won't last long in this state.
ผู้ ซึ่งเสียชีวิตอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน
You have to get me out of prison so I can get your software in order.
ทุกคนรู้ ความ จริงแต่ไม่มีใคร พูดถึงมันอีกเลย
I'm being held outside the storm zone.
ซึ่งเราต้อง เป็นคนหาความจริงใน หอคอยแห่งนี้
Follow the pipes to get out in the open.
ในส่วนของ gameplay นะครับ เราต้องเอาชนะศัตรูให้หมดในด่าน เพื่อผ่านไปพื้นที่ต่อไปเรื่อยๆ
Use the surfaces to your advantage.
แต่มัน ไม่ง่ายอย่างที่พูด การที่เราจะไปพื้นที่ต่อไปได้ เราต้องกำจัดศัตรู
Slide to gain speed.
โดยที่ตัวเราไม่โดน damage เลย
These sewers.
ถ้าเราโดน damage คือตายทันที ตัวเราจะกลับมาที่จุด checkpoint ใหม่ โดยจะมีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นการสไลด์ การ dash หลบไต่กำแพง หรือ grappling hook ช่วยให้เราผ่านด่าน ผมขอยกตัวอย่างด่านนี้นะครับ ซึ่งผมใช้เวลามากกว่า สิบ รอบในการที่จะผ่านด่านนี้ ซึ่งหัวร้อนมากตอนที่เล่น
A trespasser spotted in the area. All tenants are to remain in their homes. Lockdown lifted.
Go.
ในส่วนของภาพและกราฟิก ผมว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว สวยงามให้รู้สึกเหมือนอยู่ในโลกของ cyberpunk เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเกมนี้เป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษไว้ล่วงหน้านะครับ
Prisoner threat level extremely high. Prisoner released.
Ah, free at last. Pleasure to meet you. Face to face, that is. Now, let's take a look inside. This may feel a little strange.